หนึ่งผลงานเพลงก่อนกลับบ้านในวันนี้ก่อนที่เราจะแยกทางกันในวันนี้ครับ อยากจะขอบคุณ พลังรักจากทุกคน หน้าเวที และใน stream live ที่นุกทำไปทุกๆอย่างบนเวทีนี้ เป็น เล่นอย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้าง แค่ต้องการสิ่งเดียวที่นุกพูดมาโดยตลอด แค่ต้องการแค่ รอยยิ้มทุกคน ต้องการแค่ให้ทุกคนมีความสุข เพราะรับรู้ได้ว่า ทุกคน ก็เครียด และมีเรื่องที่ไม่สบายใจ ไม่น้อยไปกว่า ไม่น้อยไปกว่านักร้องที่ คุณชอบหรือคุณรักเลย ต่างคนต่างมีความคิดความรู้สึกต่างคนต่างมีเรื่องราวในชีวิต ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่รักนุกธนดล วันนั้นจนวันนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงทุกคนก็ยังเหมือนเดิมกับเขา ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณวันนี้ที่มาให้กำลังใจนุก หน้าเวทีใน stream live ทุกๆคน รักทุกคนนะครับ หนึ่งผลงานเพลงสุดท้าย ขอมอบให้กับทุกคนเลยนะครับวันนี้ ใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆนะครับ โอ้ โห โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้โหมันยิ่งใหญ่มากๆโอ้ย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  โอ้ย ขอบคุณครับ อันนี้ส่งตรงจากร้านดุจดาวนะครับทำมานะฮะทีมพลังเงียบของนุกโอ้โหมหัศจรรย์แห่งรักพลังรักจากพี่ FC ทุกคนปรารถนาขอให้นุกมีรอยยิ้มและมีความสุขในทุกวันรักโดยไม่มีข้อแม้ทีมพลังรักของนุกขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับ ที่รักเด็กบ้านนอกคนนี้ เด็กบ้านนอกคนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อน ไปเลยเป็นเด็กคนคนหนึ่ง ที่ธรรมดามากๆ แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉันและเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อจากนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรั น ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเรา จะอยู่จนวันตาย โอ้ จะอยู่จนวันตาย ถ่ายรูปกันทุกคนนับ1 ถึง 3ยกแฟลชขึ้นมาด้วยนะ และนับ1 ถึง 3เฮ้พร้อมๆกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3เย้1 2 3เย้ ขอบคุณครับ เอา ไปมา 1 2 3เย้ อะไร3 รอบเหรอมันคืออะไรอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ให้นุกเป็นคนของใจ เป็นเด็กผู้ชายที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับเด็กบ้านๆคนหนึ่งเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ ง่ายๆสบายๆขอบคุณที่รักกันนะครับขอบคุณพลังรักในวันนี้ที่มอบให้ขอบคุณพี่แปง ที่คอยมอบโอกาสให้น้องชายเสมอเลย ขอบคุณที่ดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยแล้วก็เป็นห่วงน้องมากๆพี่แปงเป็นไม่สบายก็ขอให้หายไวๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ใน stream live ด้วยนะครับขอบคุณที่ คอยผลักดันนุกมาโดยตลอดเลยนะครับ ก็ อยากจะบอกว่า รักทุกคนนะครับ จะตั้งใจ ทำผลงานให้มันมีคุณภาพ ต่อไป ครับจะตั้งใจทำผลงานให้มันมีคุณภาพแล้วก็สิ่งไหนที่นุก ไม่เคยทำนุกก็จะพยายามศึกษา อย่างนุกได้ไปแสดงหนังนุกก็จะทำให้เต็มที่เพื่อที่จะให้มันออกมาดีและให้พี่ๆทุกคนได้ภูมิใจว่า จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ทุกคน ที่พี่ๆทุกคน ดูแลมาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เขาได้ไป ได้แสดงหนังด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพลง ที่เพราะมากๆจะตั้งใจทำครับขอบคุณพลังรักจากพี่ๆ FC ทุกคนครับขอบคุณครับ ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานนี้โยนทิ้งไป ได้แค่ ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บ ช้ำ เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กัน ได้ไหม ดังๆได้ไหมจ๊ะ รักนะไอ้เต้า ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ